อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาครับจะมาซ่อมแอมเครื่องนี้นะครับเพื่อนแต่ไม่ได้ซ่อมอะไรมากหรอกเขาบอกว่ามันเป็นที่สวิตช์เนี่ย มัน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 ไม่ได้การ มันไม่ได้การละอ่า เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อุ้ยเสียบปลั๊กไฟเข้าเลยนะครับอู้คักว่าเอาสีรถซะเป็นอย่างไร อู้ยสุดยอดมากนะครับ เออเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับไปดูข้างในกันก่อนนี่ต้องดูภายในนะครับพูดถึง โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเพื่อน เพื่อนมองเห็นมอสเฟตนะ ที่สาม เจอสาม นั่นก็หมายความว่าสามคู่นี้ โอ้โหสุดยอดมากมันมันต้องทนแน่ๆเพื่อนดูดิ ครับ ดูดิ ดูดูเขาเรียกอะไรดูความสนิมนะ ครับดูความสนิมของเขา วงจรก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ นะครับ หม้อแปลงตัวใหญ่นะ แล้วทีนี้ไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคือมันคือสวิตช์นี่ครับก็อยู่ตรงนี้นะไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ไปหมุนสกรูน็อตด้านล่างเลยนะครับมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ หมุนด้านบนออกแล้วเป็นอย่างนี้เลยเสิร์ฟเงือบซ้ำงาบอยู่อย่างนี้นะ นะครับสวิตช์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เออเดี๋ยวหมุนตัวนี้ออกนะครับแล้วเราตะแคงเครื่องแล้วจะเห็นสวิตช์นะครับ โอ้ยมันคือมืดแท้มันคือมืดแท้นะครับสวิตช์อยู่ด้านล่างนั้นแบบนั้นนะ โอ้มันมืดเว้ยถ่ายไม่ภาพไม่เห็นนะครับ ก็ดันสวิตช์นั่นนะครับสวิตช์เขาจะมีเดี๋ยว มีตัวอย่าง อ่าลักษณะสวิตช์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกตรงข้างสวิตช์นะครับเราก็หาคีมหาไอหาไขควงนะ ไขควงแบนก็ได้นะครับมาบีบบีบจากด้านหลังนะครับให้ตัวนี้เขาหลุดเข้าไปอย่างนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะครับหรือเราจะเอามือเราก็ได้นะแล้วแต่ตามสะดวกหรือเราจะงัดมันทิ้งเลยก็ได้นะครับเพราะมันเสียแล้วนะครับ แล้วก็ดันออกไปด้านหน้าแต่ทีนี้สายไฟสายไฟตัวนี้มันจะจะตึงๆหน่อยเราก็ดึงออกไปแต่ทีนี้เราก็จะได้จุดเสียบจุดต่อสายไฟที่อยู่ตรงตรงด้านหน้าเราจะทำจากด้านหน้านะครับ นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาบังอยู่นะเขาติดติดแผ่นนี้นะครับนะ เป็นงั้นนะเพื่อน เนี่ยสวิตช์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้เยอะมากนะครับในปลั๊กไฟฟ้าในอะไรมีหมดเลยนะครับแบบนี้นะ เห็นเพื่อนเวลาไปซื้อมาเพื่อนดูด้วยนะครับ เขาจะมีรุ่นนี้เขาจะมีทั้งสิบสองโวลต์แล้วก็สองร้อยห้าสิบโวลต์แบบนี้นะ แบบนี้นะ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ใช้กับไฟฟ้านะครับเขาจะมี สิบห้า สิบห้า เอ หนึ่งสองห้า วี อะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็น เอ ซี นะครับด้านหลังเป็น เอ ซี แบบนี้ใช้กับไฟฟ้าแต่เพื่อนๆถ้าเอารุ่นสิบสองโวลต์มาใส่นะเพื่อนต้องเอาหลอดไฟที่อยู่ข้างในนี้ออกก่อนถ้าไม่เช่นนั้นหลอดไฟมันจะช็อตแตกนะถ้าเอามาใช้กับไฟฟ้านะครับ อ่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะมีสองแบบนะครับ อ้าวเจ้านกก็นี่นะครับ เนี่ย จะเป็นล็อกอยู่แบบนั้น แล้วทีนี้เราก็ ดึงมาได้นี่อย่างนี้นะครับเห็นไหมง่ายมาก ง่ายมาก ง่ายมากง่ายมากง่ายมากอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เอาสวิตช์ตัวนี้มาวางแปะลงอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพื่อนสังเกตนะครับขาที่เป็นสวิตช์คือขาสีเดียวกันนั่นแหละครับนะเพื่อนสังเกตได้มันมีขาสีเงินกับขาสีทองนะครับ ขาสีเงินคือขาสวิตช์นะครับ ขาสีทองนั้นคือขาหลอดไฟนะครับในสวิตช์ตัวนี้นะ เพื่อนสังเกตได้นะครับเวลาเปิดเปิดมาทางนี้นะครับทางจุดนะครับเปิดปุ๊บนะครับตรงข้ามกับข้างที่เรากดลงเนี่ยจะต่อกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำตามเก่าตามเดิมเขาครับนี่คือหลอดไฟนะครับ หลอดไฟจะอยู่นี่ครับอยู่นี่นะครับ ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับเขาบัดกรียังไงก็ใส่เข้าไปตามเดิมถ้าเขาไม่ได้บัดกรีเราถอดออกเลยได้ก็เสียบได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลวมเราก็จะบัดกรีให้มันแข็งแรงก็ได้นะครับ สีตัวนี้นะครับ Spark Killer หนึ่งศูนย์สี่ สองร้อยห้าสิบ วี นะครับ มันจะสีฟ้าจะสีเขียวหรือจะสีแดงก็แล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับต้องดูตามนี้นะครับ ใส่เข้าไปครอบสวิตช์ตัวนี้นะครับ หนึ่งช่วยให้สวิตช์ทนทานขึ้นสองไม่มีเสียงรบกวนเวลาปิดไปกวนเครื่องนะครับดังตุ๊บออกลำโพงนะครับนะครับเพื่อนๆผมได้ดำเนินการใส่สวิตช์เข้าไปตามเดิมนะครับเสียบสายเข้าไปตามเดิมเอามาลองทดสอบกันครับ เสียบปลั๊ก อ๋อโอ้มีไฟติดนะเพื่อนมีไฟติดนะครับมีไฟติด ยังไม่เปิดนะครับมีไฟติดซะแล้วเปิดเครื่องเปิดเครื่องมีโอ้เดี๋ยวไล่นกก่อน อ่าลักษณะเช่นนี้นะครับเพื่อนก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับผู้ที่เขาเสียบสวิตช์มาตั้งแต่ทีแรกๆเลยนะฮะตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาแกะมาลื้อมันเนี่ย ผิดครับ ผิดตรงไหนครับผิดตรงนี้ครับเพื่อน ผิดตรงขาเนี่ยกับขานี้นะครับมันต้องสลับกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมสลับกันก่อนนะครับนะ นี่ครับสลับสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ เสียบปลั๊กนะครับเห็นไหมครับ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก็ต้องมีไฟนะครับและไฟก็เข้าตรงเครื่องนั้นด้วยนะ เห็นไหมครับ ก็ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ในส่วนของสวิตช์ตัวนี้นะครับบางทีก็ถ้าเกิดว่าต้องการความเท่ก็ทำได้นะครับสลับสายเหมือนเมื่อกี้ก็ความเท่ก็ได้หมดละนะครับแต่ว่า ให้มันเป็นมาตรฐานเขาหน่อยก็อย่างนี้แหละครับเปิดติดปิดดับเนี่ยครับ น่าจะอย่างนี้ครับ ก็คือเราก็ปัดฝุ่นแล้วเนาะนี่ปัดฝุ่นปัดปัดปัดแล้วทีนี้เราก็เอามาเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดันเข้าไปเลยนะเพื่อนๆอยากจะติดกาวหรือไม่ติดกาวแล้วแต่นะครับแต่ในส่วนนี้ก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับเห็นไหมครับ ลองได้เลยไหมลองได้นะครับ ดูครับเปิดนะ นะครับมีไฟเข้า ปิดครับเห็นไหมครับเขาเรียกว่าเปิดติด ปิดดับนะครับ และทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการลองเสียงการปัดฝุ่นอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เพื่อนจะทำไปเลยนะครับนะ ในส่วนของเครื่องนี้นะครับ ก็ใช้ในส่วนของศาลาประชาคมนะครับนะเพื่อนนะประจำหมู่บ้านนะครับ ก็อาจจะไม่มีใครมาดูแลมันสักเท่าไหร่นักนะครับพอมาถึงเราหน่อยก็ จะต้องปัดฝุ่นออกสักเล็กน้อยก็พอนั่นเพื่อนนะอย่าไปปัดมากนะเดี๋ยวฝุ่นมันจะมาอยู่ร้านเราเนี่ยนะครับ อ่ะวานไปเสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวดูข้างในนะครับ ทีนี้ดูข้างในนะครับ ดูข้างในนะครับ ดูข้างในก็เป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องปัดฝุ่นอย่างนี้นะครับแป๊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 บ เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับจะมีเรื่องถ่าจากไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ จบแล้วนะเพื่อนซ่อมเครื่องขยายนะผมก็ไปไล่นกซะจน นกมัน ไปแล้วนะครับกระเจิงไปแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ มาดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวที่เสียแล้วเนี่ย นี่ลวงใส่มือซะละ ต้องเอาคัตเตอร์นะ ข้างในนะครับ เสียหายนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับหลอดไฟนะครับ เขาจะมีหลอดไฟตัวนี้ ที่แตกต่างก็คือในส่วนของที่เป็น ไฟฟ้านี่ก็จะเป็นหลอดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหลอด สิบสอง โวลต์ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ บางบางตัวก็เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วแต่นะครับ โครงสร้างภายในเป็นแบบนี้ ตัวนี้แตกแล้วนะครับ อ่ะแบบนี้ละนะครับในส่วนของสวิตช์เป็นแบบนี้ โอเคเลยนะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อนเปลี่ยนเลยนะครับแบบนี้